กิน กินไหมลูก กินสิแต่ไอ้ตัวเล็กไม่กิน
อ้าวทำไมยังไม่ได้ให้อ่ะเธอให้ตัวเล็ก
เดี๋ยวให้หน่อย ไม่ให้แกให้หน่อย
แม่อาเจี๊ยบบอกว่าไม่เอาสวนขึ้นเพราะว่ามันร้อน น้องหมามาอาบน้ำตัดขนนะคะส่งคอกเกอร์นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะคะ
น้องคอกเกอร์นะครับมาตัดแต่งขนอาบน้ำตัดแต่งขนนะครับเอาทรงขนสั้นหน่อยนะ จะได้ดูแลง่าย ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ เจ้าของก็เลยไม่อยากให้เป็นทรงขนยาวเท่าไหร่นักนะครับ อันนี้ก็จะตัดเข้าทรงให้นะ แต่ก็ยังอยู่ในทรงของคอกเกอร์อยู่นะครับ ตัวสั้นด้านนี้สั้นแล้วก็ไว้ข้างนะครับนิดนึง อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมว ทุกขนาดทุกสายพันธุ์ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีน พี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วยรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
หมาสี่ตัวบ้านเดียวกันนะคะ มาอาบน้ำสางขนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ สังกะตังน้องเยอะมากเลย
โอเคแล้วมันเอาหน้าใส่
เสร็จแล้วนะครับบ้านคอกเกอร์บ้านนี้มาอาบน้ำตัดขนเอาทรงขนสั้นหน่อยนะครับ จะได้ดูแลง่ายลดความร้อนสะสมในร่างกาย ลดการสะสมความอับชื้นนะครับ จะได้ไม่มีกลิ่นอับไม่เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันไม่ลุกลามเป็นโรคผิวหนังด้วยนะ ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับทรงนี้ก็จะดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงนะครับ แล้วก็บ้านนี้จะเป็นบ้านน้องปอมนะครับ อาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหู แล้วก็ ตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เบอร์โทรศัพท์ของที่ร้าน 0866404443 นะครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ